ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะก็ มารีวิว หัวฟรีน้ำนะ ที่ใช้เจาะบาดาล เมื่อเร็วๆนี้ ใช้เจาะช่วงสงกรานต์อ่ะก็คือ อ่ามันเกิดปัญหาตอนนี้คือมันขาดเพลาขาด เป็นจุดเชื่อมที่ ที่ไม่แข็งแรงตรงนี้ก็เลย จำเป็นต้องมาทำการรื้อมาซ่อมแซมใหม่เพราะว่า บ่อต่อไป จะ หวังว่าจะจะเจาะให้ได้บ่อห้านิ้วอ่ะ เลยต้อง มารื้อมาซ่อมแซมใหม่ให้มันแข็งแรงหน่อย อ่าบ่อถ้าใครใคร ถ้าใครเคยติดตามนะติดตามช่องผมก็คืออ่าผมจะสร้างชุดนี้มาหลายเดือนแล้วกว่าจะสำเร็จได้ ก็ใช้เวลาสร้างนานมากก็น่าจะร่วมเจ็ดเดือน อ่าสำหรับงาน D.I.Y ชุด ไอหัวเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นของผมนะ ก็คือ ใช้เวลาสร้างยาวนานมาก แต่ก็ อ่ามันก็สำเร็จนะ สำเร็จกับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจาะ เจาะบ่อแรกที่เจาะไปก็คือมันได้ความลึกที่สิบสองเมตรอ่า แต่ตอนนี้ยัง รีวิวน้ำไม่ได้ว่าน้ำมันจะออกดีไหมเพราะว่า อ่าตอนแรกคิดว่าใช้ปั๊มหอยโข่งที่มี เพราะสเปคมันที่เขาบอกว่าดูดได้ถึงสิบห้าเมตรอ่าก็ อ่าทำการใช้ปั๊มหอยโข่งตัวเก่านะดูดแต่มัน ผลลัพธ์ก็คือมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น อ่าทั้งไล่ลมดูจุดรั่วต่างๆแล้วก็ ไม่น่า มีตรงไหนรั่วแล้วก็ แต่มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีเลยก็ ตอนนี้ก็คือต้องหาปั๊ม อ่าใช้ submerse ปั๊ม submerse เพื่อจะหย่อนบ่อสองนิ้วให้ได้ครับผม นะครับผมจุดนี้ที่มันขาด ขาดเพราะว่า ตอนเชื่อมอ่ะ อ่าดันเข้าไปชิดเกิน เลยหน้าสัมผัสเชื่อมมันทำให้อ่า บางคราวนี้เขาอยากออกมาใหม่ก็ทำการเชื่อมใหม่ ก็เนี่ยครับผมประมาณนี้ ไอหัวฟรีน้ำที่ทำเองนะงาน D.I.Y ก็ทำทิ้งไว้ในบ้านในสวนเรานะเพราะว่า เราก็จะเป็น เกษตรกรชาวสวนยุคใหม่นะคือคิดสร้างเองมั่งครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะผมขอบคุณครับ